สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนดาวน์โหลดแอปเป๋าตังแล้วก็ สมัครสมาชิกแอปเป๋าตัง แล้วก็สแกนหน้านะครับ ถ้าสแกนหน้าไม่ผ่านแล้วเราต้องทำยังไงบ้าง วันนี้ก็จะมาบอกนะครับ การดาวน์โหลดก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเป๋าตัง ให้เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับ กดเปิดได้นะครับ พอเปิดมาก็จะมีคำอธิบายนะครับ ให้เรากดถัดไปนะครับ กดไปเลย แล้วก็จะเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เรากรอกเบอร์มือถือของเรานะครับ พอกรอกเสร็จแล้ว กดขอรหัส OTP นะครับ รหัสก็จะถูกส่งมาที่มือถือ แล้วนะครับ ส่งมายังเบอร์ที่เราสมัครนะครับ ให้เรากรอกไปเลยครับ พอกรอกรหัสเสร็จก็จะมี ข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ ให้อ่านนะครับ แล้วกดยอมรับนะครับ กดตกลง ก็จะมีรหัสให้เราตั้งนะครับ 6 หลัก จะตั้งรหัสอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย อันนี้คือสมัครเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ต้องมาเข้า มาที่ e-wallet นะครับ เพื่อยืนยันสแกนหน้านะครับ นี่นะครับ ตัวโครงการเราชนะยังไม่ขึ้นมาครับ ต้องรอวันที่ 18 นะครับ ถึงจะมีให้กดยืนยันนะครับ ระหว่างรอเราก็ยืนยันตัวตนกันครับ กดเข้าใช้งาน e-wallet นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขแล้วก็ตกลงนะครับ เรากดตกลงครับ กดตกลงครับ กดยอมรับต่อครับ ก็จะมีให้เราเลือก ยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านแอป ของธนาคารกรุงไทยนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนครับ เรากดบัตรประชาชน ก็จะมีให้ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ เรากด เริ่มถ่ายรูปบัตรนะครับ ก็จะมีการอนุมัติให้เป๋าตัง ถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอนะครับ กดอนุญาตครับ กดอนุญาตต่อเลยครับ แล้วก็มาถ่ายรูปบัตรกันเลยครับ เสร็จนะครับ ก็จะมีให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็ชื่อนะครับ เราก็กรอกตามข้อมูลของเราเลยครับ พอเรากรอกเสร็จทุกอย่างนะครับ ให้เรากดยืนยันครับ ก็จะมี ยืนยันเบอร์มือถือนะครับ เพื่อรับ OTP ครับ อีกรอบหนึ่ง ให้เรากดยืนยันครับ ก็จะมีรหัสส่งมาที่เบอร์เราเหมือนเดิมครับ พอกรอกรหัสเสร็จก็จะมาให้สแกนใบหน้านะครับ ให้เรากดคำว่าเริ่มสแกนใบหน้านะครับ พอสแกนใบหน้าสำเร็จก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็ตกลงครับ ให้เราต้องรอระบบตรวจสอบก่อนนะครับ เราจะแจ้งทางแอปจะแจ้งมาให้ทราบครับว่าเราผ่าน ก็รอ นะครับ ตอนนี้ก็ สามารถใช้ e-wallet ได้แล้วครับ ทางแอปเป๋าตังได้แจ้งมาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันเลยดีกว่าครับ กดเข้ามาที่ e-wallet นะครับ ก็จะเข้าหน้าต่างนี้นะครับ แต่ยังไม่มีโครงการเราชนะนะครับ ต้องรอวันที่ 18 ก่อน อันนี้สามารถใช้ e-wallet ได้นะครับ สำหรับคนที่สแกนหน้าไม่ผ่านนะครับ มี 2 วิธีครับ 1. ไปธนาคารไปยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับ แล้วก็วิธีที่ 2 ไปที่ตู้ ATM สีเทานะครับ ของธนาคารกรุงไทยครับ ที่มีสัญลักษณ์นี้นะครับ ที่มีสัญลักษณ์นี้ขึ้นนะครับ สามารถใช้บัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนได้ ขั้นตอนการยืนยันก็นี่นะครับ ตามนี้นะครับ 1. เลือกเมนูยืนยันตัวตน 2. ยืนยันเจ้าของบัตรนะครับ แล้วก็ 3. ยอมรับให้เปิดเผยพิสูจน์ตัวตนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 เสียบบัตรเข้าไปที่เครื่องนะครับ รอบัตรอ่านครับ พอระบบทำรายการเสร็จแล้วเราก็ดึงบัตรออกเราเปิดแอปเป๋าตังก็สามารถใช้ได้นะครับ ให้เพื่อนๆลองมาทำดูนะครับ วิธีหาตู้ก็พิมพ์ใน Google Map นะครับ ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะครับ แบบนี้เลยครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการยืนยันตัวตนนะครับ มีมากกว่า 3,000 ตู้เลยนะครับ ให้เพื่อนลองหาทำกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ